ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดกับศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธาตุ ดึงดูดบอกเกิด เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ รวมเป็นกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใหม่ๆที่สมบูรณ์มีผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศนี้ เป็นผังสำเร็จ ที่สุดของอดีตที่สุดของปัจจุบัน ที่สุดของอนาคต ที่เป็นแผนผังสำเร็จ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ประสบสุขสงบร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองสำเร็จ ในชีวิต ประสบ ความสำเร็จ ในการพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดทุกธรรมให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ประกอบธาตุ ที่ได้จากธรรมทั้งหมด ที่ใช้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียนของธรรม ให้เกิดเป็นส่วน ของท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ขยายขอบเขต กว้างขวาง เป็นการเกิด ของทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็น องค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่ทำให้ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน กระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหาธรรมทั้งหมด รุกเข้าหาธรรม กิเลส ได้สมบูรณ์มากขึ้นไปเรื่อยๆ เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆที่สมบูรณ์ ปรับความละเอียด มากเข้าไปเรื่อยๆ เป็นความละเอียด ที่ ค้นพบความละเอียด ของธรรมทั้งหมด ของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ที่ปรับความละเอียด อยู่ตลอดเวลา เพื่อ พัฒนาปรับปรุง ธรรม ทั้งหมดธรรมกิเลส ที่ละเอียด ที่หยาบในทุกระดับ ของความละเอียด ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา ทำให้ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เกิดจากกิเลสได้ตั้งพังสำเร็จ เวลา ถูกพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ พัฒนาปรับปรุง ความละเอียด ที่ได้จากความละเอียด ของธรรมทั้งหมดของธรรมกิเลส โลภโกรธหลง ที่ได้ปรับปรุงพัฒนาเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ อย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ความเป็นปกติที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ที่เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดเพิ่มมากขึ้น ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดธรรมกิเลส ทำให้ แต่ละส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ รวมกันเป็นหนึ่งเดียว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากยิ่งขึ้น ประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษาดูแล ให้รับ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งกันและกัน อย่างสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น ในกิเลสได้มากขึ้น ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางให้เส้นทาง เป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้กับบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เพิ่มมากขึ้น แต่ละส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ เกิดเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ เป็น พระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ที่สมบูรณ์มาก เข้าไปเรื่อยๆเป็นอันหนึ่งอันเดียว กับบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นหน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริง ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริง ของ นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดพัฒนาปรับปรุง ทำทั้งหมดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยใช้ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ เดินทางไหลเวียนกระแสธรรม บารมี30ทัศนี้ ในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ขยายขอบเขต การรุกเข้าหาธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ได้เพิ่มมากขึ้น ได้รวบรวมรักษา ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เพิ่มมากขึ้น รวมธาตุ จากธรรมกิเลสโลภโกรธหลงได้เพิ่มมากขึ้น เกิดเป็นส่วนของ ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ นี้ ขยายขนาดขอบเขตกว้างขวางได้เพิ่มมากขึ้น เกิดเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ได้รวบรวมรักษาทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ได้ประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษาดูแล ซึ่งกันและกัน ของแต่ละส่วนนิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ ให้ทุกส่วน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รับรู้ เป็นพี่เป็นน้อง ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม พึ่งพาอาศัยตนเองได้ ศรัทธาเลื่อมใสตนเอง ซึ่งเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่มีศูนย์รวมณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นศูนย์รวมของความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทั้งนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ทุกส่วน นิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชื่อมโยงในการทำหน้าที่งานอาชีพ เพื่อทำให้เกิด การพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ ความเป็นปกติที่สามารถ รุกเข้าหา ธรรม ทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมกิเลสโลภโกรธหลงของบารมี30ทัศ นี้ เกิดขึ้นอย่างปลอดภัยไม่ประมาทมากยิ่งขึ้น ความปลอดภัยไม่ประมาท ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพิ่มมากขึ้น จากการ รวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ให้เกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิด เพิ่มขึ้นในเวลาที่รวดเร็ว กิเลสโลภโกรธหลง ที่มีมากเพิ่มขึ้น ที่ตั้งผังสำเร็จเวลาของกิเลส ในโครงสร้างกทมขอ ที่เป็นแผนผังรูปแบบของการเกิดแก่เจ็บตาย เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่หลอกลวง ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ แตกแยก เป็นศัตรูกับตัวเองเป็นศัตรู ซึ่งกันและกัน ผิดปกติวิปริตไปจากรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่เกิดจาก การขยาย ขนาดของนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ขยายครอบคลุม นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ รับรู้ได้ถึง กิเลส โลภโกรธหลง ที่มีมาก ในร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ที่มีมาก ในจักรวาลมนุษย์ ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ จักรวาลมนุษย์ เป็นจักรวาล ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ใกล้ นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มากที่สุด กว่าจักรวาล อื่นๆของ นิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นจักรวาล ที่รับรู้ ได้ถึงกิเลสโลภโกรธหลงที่รุกเข้ามา อยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของที่มาก ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างโอกาส ให้มีร่างกาย เกิด ในจักรวาลมนุษย์ เพื่อให้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้กระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทางในตำแหน่ง แกนกลาง เส้นทางสายกลาง ของร่างกาย เพื่อรุกเข้าหา กิเลสที่อยู่ในร่างกาย ที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์ เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ดึงดูดบอกเกิดให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา ได้รวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้นตลอด ได้รวมธาตุ ประกอบเป็นส่วนของร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็น แบบมีวิญญาณธาตุ แบบไม่มีวิญญาณธาตุ ขยายขนาดขอบเขตกว้างขวางมากยิ่งขึ้น ในทุกจักรวาล เป็นผลรวม ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ขยายขนาดขอบเขต กว้างขวาง ครอบคลุม นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้มากขึ้นไปเรื่อยๆ จากขนาดเดิมที่มีขนาดเล็ก กว่านิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดการขยายขนาดของนิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ มากขึ้นมาเรื่อยๆ มีขนาด เพื่อให้เป็นขนาดเดิม ที่เคยมีขนาด ใหญ่เท่าเท่ากับนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงรับรู้ได้ถึง การรุกเข้าหา ทำกิเลสโลภโกรธหลงที่เพิ่มมากขึ้น รับรู้ได้ถึง การ สร้าง ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่เป็นผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุงผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่สร้างวิบัติ สร้าง สิ่งหลอกลวง ให้ถูกปรับปรุงพัฒนา ให้เกิดเป็นทรัพย์สมบัติ เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ได้เพิ่มมากขึ้นในเวลาที่รวดเร็ว ทำให้การพัฒนาจากยุคของคนพาล เกิดเป็นยุคชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่รับรู้ ถึงบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นตัวตนที่แท้จริง ของ นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านได้นำให้เรา สังเกตอย่าง ละเอียด รับรู้ถึงบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตั้งผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นทานศีลสมาธิปกติ เป็นการละชั่วทำดีผ่องใสด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ เกิดเป็นทรัพย์สมบัติเกิดเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดการประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษา ให้รับบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรซึ่งกันและกัน ตลอดนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสด